คุณเคยรู้สึกกลัวมากจนรู้สึกอยากจะคิดสั้นไหมครับเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยเป็นแบบนั้นเลยนะฮะ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเขากลัวผู้ชายมากเลย จนกระทั่งตัดสินใจกระโดดจากชั้น 4 ลงมา เพราะว่าความกลัวนี่แหละครับ แล้วคุณรู้ไหมครับ ว่าความกลัวเนี่ยมันอันตรายได้มากแค่ไหน ใครอยากรู้ก็ตามไปฟังต่อกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนอื่นฟังด้วยนะครับ จริง ๆ แล้วความกลัวนี่มันเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมีความกลัวแล้วเนี่ย คุณก็จะปลอดภัยจากภยันอันตรายต่างๆ ที่อยู่รอบตัวคุณมันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์นั่นเองครับ ทีนี้ไอ้ความกลัวที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าคุณมีความกลัวที่มันมากกว่าธรรมชาติมากกว่าปกติ อันนี้ถือว่าเป็นโรคนะครับ ในศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยเราเรียกว่า phobia หรือว่าความกลัวนั่นเองครับ บางคนกลัวที่แคบ บางคนกลัวที่สูง บางคนกลัวที่โล่งกว้าง เยอะไปหมดเลยนะครับโรคนี้แต่ในทางการแพทย์เองก็ยังไม่ได้พบ